ปบาที่ลิขิตน้องกองปลายราวไทยต่างประเทศมาเมือนี้มาบุญเอยกระทงเนาะวันข้าโบว์วันท่าบอ่าบอวันปากบอ่อเมืองไก่สอนแฝงสอนอขี่มีการสแสดงศิลปะอีกตัวหนี่งเมืองนักนักเต้นนักฟ้อนกับเจ้ากระเดือพี่น้องกับนี้เนาะ น้องนักเรียนก็จะสปอรต thank uh you -huh. กี่จอพี่ต้องมันไดที่อดันไดที่อดพร้อมเงนเมมั่งขวันทึกก่าวดีทุกมันจอะขาวตันม่่าวจอพรินี่แล้วย้อนู่้าดอีน้าอยู่ใจ ต้นน้ำกันพี่นอ้องเะไรบบบนี่ยคนเกิดวันจันทร<ป>์คนขานนผค้ขายเกิวันจันท์เน,ะนาะวันจันทร์ใส่ต้นนี้ เพลงสดุด Ồ, oh, <coughs> bây giờ thế này Nè, sơ vãi đi Nè, ngon มานางลงนะม้อกรันจะกาดในงานเลยในห้องเลยะไรกระทบะของเขามิวโดตีมิชลยัยเดอร์

จะทงมดืดหน่อยเจมจะฝัาทงงามเด้เขาจะลงเปก็ขึ้นมากันนี่เยจะขึ้นมาเลยขึ้นมาล้ว้าคนขึ้นมาจะมี ไปนอกตอนวัน้อยกระทงกิมคองเดยวน,นล้มลมิบคองบ,นบนออันไปบ่อโอวพระเหตุขัดเยนีเปิดไฟเป็นยังษ์เนแนมีคู่บายาคู่นี่แกมีการกเทิงน ้าพอมาโงมาแล้วฝันมียาพออยู่เพื่อนอืมเบนไฮร่อยอยังคะแนท้าเฮือบอกเฮือกอย่นี้ เป็นเห็ดขาดกะนีเนาะเพื่อนห้ากเห็ดเนี่ยวะนี่หรือว่ะนี่เหรือว่าเห็ดมันจะโดนเลยเหย็ดเฉพาะลอยกระทุ่งเนี่ยวะโอ้ขาดอะลีใช่

ไปใส่เงินก็ได้เจ้เขาจะบอกให้ใส่เงินก่อนใส่ไว้เงินเดยคนั้นไปใส่เงนก็ได้อันจานะบออ่ะดาจาน ใช้เงินละคนคนละประหลาดเลครับตายด้งามด้เลยอะไรเลยอาหารก็งา้ำเไหลไปแล้วไปข้างสลามปลาคนแล้วเด็กน้อยมีมเตอร์ยน์มีไมดไปไหลก็ไหลได้ไหลไปบไใสเลยได้เงินวะเนี่ยกี้เขาใส่เงีเดียวเาใส่เลยด้เออมันงกีเน่ยคนตายเยใช่มาล้ว มา้ยียบน,อยน้อยล้วพี่นองเยที่จะเปิดเครืไมีพื้นมีไฟคุปปีมืดตึ๊ดเนาะเพื่อนแจ้งจง,ง่างๆคาซารี